กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Isuzu Thairung Van คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดา เป็น โฟร์วีล ไดรฟ์ ครับ เกียร์โฟร์ใช้งานได้ปกติ รถเดิมทั้งคัน มือเดียวออกห้าง เล่มที่ถ่ายมาให้ดูเป็นมือที่สองนะครับ ไม่แน่ใจว่ามือหนึ่งนี่หมายถึงไฟแนนซ์หรือเปล่านะครับ ลองสอบถามจากเจ้าของดูเองนะครับ เครื่องช่วงล่างดีมาก ปั๊มไฟฟ้าแปลงเป็นปั๊มสายแล้ว ขับดีพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ปทุมธานี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว